กิ้งกือสัตว์โลกผู้อาภัพ กิ้งกือสัตว์ที่มีขายุบยับนับร้อย เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ถูกใส่ร้ายมากที่สุด ผู้ใหญ่มักจะเตือนเด็กๆว่า อย่าไปเล่นกิ้งกือ เพราะมันจะกัดและวางไข่ในตัวเรา อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะปากกิ้งกือไม่สามารถกัดคนได้เลย ปากกิ้งกือนะครับ จะเป็นแผ่นแบนๆที่ถูกยึดติดไว้กับคอ มีรูปร่างเหมือนกับช้อนตักไอศครีม อย่างมากที่พวกมันทำได้ ก็แค่เอาคอหนีบเราให้รู้สึกจั๊กจี้เท่านั้น และกิ้งกือไม่วางไข่ในตัวคน เพราะแม่กิ้งกือ เป็นแม่ที่อบอุ่นและทุ่มเทมากๆ แม่กิ้งกือจะขุดโพรงใต้ดิน แล้วใช้อึมาปั้นผสมกับดิน เป็นแคปซูลสำหรับวางไข่ใน1แคปซูลจะมีไข่จำนวน1ใบ แม่กิ้งกือใช้เวลาทุ่มเทเป็นอย่างมาก เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยแต่ละตัว กิ้งกือเป็นสัตว์มีพิษ นั่นคือเรื่องจริง พิษของกิ้งกือเป็นสารที่เรียกว่าเบนโซควิโนน เป็นสารในกลุ่มไซยาไนด์ ในธรรมชาติ กิ้งกือจะใช้สารพิษนี้ป้องกันตัวจากศัตรูและแมลงปรสิตต่างๆ แต่สำหรับคนเราถ้าไม่จวนตัวจริงๆ เจ้ากิ้งกือจะไม่ปล่อยพิษออกมาทำร้ายเรา อย่างเจ้าตัวในคลิปนี้ก็ไม่ปล่อยพิษออกมา เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายนะครับ พิษของกิ้งกือจะเป็นอันตรายกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราไปบีบมัน หรือทับมันจนตัวแตก หากเราโดนพิษกิ้งกือ ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดและสบู่ทันที หากโดนจำนวนเล็กน้อย จะเป็นรอยสีน้ำตาลที่ล้างไม่ออก สีนี้จะติดอยู่บนผิวหนังนานเป็นสัปดาห์ และจะจางหายไปเองโดยไม่เกิดอันตราย แต่ถ้าหากเราโดนจำนวนมากๆ และไม่รีบล้างออก หากทิ้งไว้นานก็จะเกิดเป็นแผลพุพองเหมือนโดนน้ำร้อนลวกได้ พิษกิ้งกือจะเป็นอันตรายถึงตาย ก็ต่อเมื่อเรากินตัวกิ้งกือเข้าไปแบบสดๆทั้งตัวเท่านั้น ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่ธรรมชาติสร้างมาอย่างไร้ค่า เจ้ากิ้งกือที่คนรังเกียจนั้น พวกมันกลับมีประโยชน์ต่อโลกนี้อย่างมหาศาล กิ้งกือเป็นภารโรงแห่งผืนป่า ที่คอยช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุบนพื้นดิน และเปลี่ยนมันให้เป็นปุ๋ยชั้นดีแก่ต้นไม้ ถ้าวันหนึ่งกิ้งกือหายไปจนหมด ระบบนิเวศในป่าต้องแย่แน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้ารังเกียจกันก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ อย่าไปทำร้ายพวกเขาเลย ปล่อยให้เจ้ากิ้งกือได้ทำหน้าที่เป็นภารโรงแห่งธรรมชาติ ให้เป็นประโยชน์แก่โลกนี้ต่อไปนะครับ